ดิ้นแล้วหนีตีกันเชียงระหว่างเพชรสายคำร่องน้ำสองก็ไม่ยอมแหมพระเจ้าคุณผู้ชมจะไม่ยอมได้ไงพี่น้องเรือเทศบาลตำบลก็เขาแข่งกันระหว่างคุณบนผู้ไทยกับเพชรสายคำเอาละวะอาจารย์เดือนรอบนี้มีความหมายแล้วครับ
เอาละเว้ยเพชรสายคำไม่ยอมไม่ยอมไปท้อแท้นำมาอยู่นิดๆนะครับเพชรสายคำเริ่มจะมาแรงแซงขึ้นมาเพชรสายคำไล่เบียดไล่กอดคอไล่กอดคอคุณวันผู้ไทยคุณวันผู้ไทยว่ายังไงสู้หรือไม่สู้คุณวันผู้ไทยหมายถึงว่าถ้าไม่สู้ก็แพ้นะครับเอาเลยเอาเลยเพชรสายคำเพชรสายคำไล่แรงแซงขึ้นมาเพชรสายคำหนีเพชรสายคำหนีเพชรสายคำหนีแล้ว
คุณบนภูไทยว่าไงครับสู้ไม่สู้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 หรือไม่สู้เทพสายคำเทพสายคำไหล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 
ห่างกันแล้วพี่น้องเอ้ย
ไหลไหลไหลเว้
บอกแล้วเพชรสายคำบอกเปิดแบบสบายสบายพี่น้องเอ๋ยคุณบนผู้ไทยเตรียมเก็บกระเป๋าเก็บเสื้อผ้าเก็บหลังคาขึ้นใส่กระเป๋าคุณบนผู้ไทยร่องน้ำหนึ่งเพชร
ย เก็บยาที่เหลือ
สายคำ
เอาละครับแม่พูดแล้วพูดแล้ว
ผลการตัดสิน